สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Make & Race นะครับ เกม Make & Race เป็นเกม แต่งรถแล้วก็เอาไปแข่งรถนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือเกมแข่งรถ เป็น Make & Race 1 ด้วยไม่ใช่ Make & Race 2 ปามพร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 าม ตับตับตับเรือ อ่ะ อันนี้ ใส่ไปเยยใส่ไปเยย ตันตรันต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 ันเรา รถสีนี้ รถสีนี้รถสีนี้ อ่ะ นี่ตรงเนี้ย จำได้เหมือนจะมีคำว่าสกูบิดู เฮ้ย อันนี้ลบไปก่อน <gasps> เป็นยางลบเลยเนาะอันนี้ แล้วก็ ให้ เอาอะไรตกแต่งดีไหม ตกแต่งขอบๆทำให้ดูเหมือนแบบ เป็นจุดๆอันเนี้ยแต่จุดๆอันเนี้ย อ่ะ ตรงนี้ด้วย อันนี้ลบไปเลย เย่ ใส่สติกเกอร์
เราจะชวนหรือไงครับกอง
ป้าย ป้าย
เก็บ
ใส่แว่น
อย่างเนี้ย
ลูกโป่ง
เล็บหนึ่ง
ยังก็ช่างจะมาเลยเราไม่เลย
อ่ะ เช็ดให้แห้ง
50,000เฉย เอาไอ้ตัวนี้50,000
โอเค
เขาว่าอย่างนั้นนะต้องไม่รู้
ต่อไป
ให้น้าออกก่อน
แล้วอีกช่าง
ไปแข่งรถกัน Easy
ก็ไปจับ
ผมเอา Easy ตลอดอะ <laughs> ผลทางน่าจะมี3คนหรือ4คน แต่แตร แตร ปิ๊บปุ๊บเฮ้ย นี่ ปุ๊บวิ นี่นี่นี่ รีบเลยรีบเลย นี่ โอ๊ย
ไม่ได้พูดเลย
ฮะ อุ๊ยนี่ดีดีเว้ยเดี๋ยว อ่ะ ขึ้นไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยว อ่ะขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวโอ้ยโดนน้ำมันโดนน้ำมัน อ่ะ ทำไมโดนอุปสรรคไปเยอะจัง มีพวก ต้นแบบพวกต้นไม้แล้วก็แบบพวก น้ำมัน ไม่ได้จะเป็นน้ำมันเปล่าในสเปซแต่ตอนนี้เราอยู่หน้าสุดนะครับโอ้ย เก็บเงินอ่ะ ถึงเส้นชัย เย้ เย้ ปั๊บปั๊บ นี่ ไม่ได้แล้วคนใหม่เหรอ โอเค เย่ได้แล้ว ได้แบบ3ดาว ยังไม่ไปต่อนะคะ เพราะว่า มีรถ คันใหม่ แต่ไม่รู้ว่ามายัง ไม่รู้ว่ามายัง อ่ะ ตัวอะไรดี ชอบตัวนี้ ชอบมาก ชอบมาก ชอบมากมาก อ๋อนี่ไงได้แล้ว นี่เจอรี่ เจอรี่ <laughs> ใครเห็นแล้วก็ต้องรู้เลยว่าเป็นรถของเจอรี่ อ่ะ ปึ๊บ อันนี้คือเป็นส่วนหัว พอดีเลย เป็นส่วนหัว วันนี้ อันนี้ตา อันนี้ตา นี่ตา นี่ไง นี่แต่มันเป็นนี้ด้วย นี่ เดี๋ยวกลับเป็นเหมือนเดิมก่อน ปาก มีปากด้วย เอ้ย เดี๋ยว ปากมันต้องอันนี้ มันต้องอันนี้ ดิ <laughs> จะมองออกจริงเหรอ ว่าเป็นรถเจอรี่ ปุ๊บ ตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้ออก อันนี้ไว้ตรงนี้ ดาไป อ้าว บังเหรอ อ๋อ มันอันนั้นเกินไปแล้ว ก็มันเยอะเกินไปแล้ว งั้นก็เอานี้ออก เฮ้ย อ่ะ แค่นี้ก็พอ เป่า แต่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  อ่ะใส่ปาก ใส่หู หูมีสองข้าง อันนี้ แล้วก็มีดอกไม้ ดอกไม้อยู่บนจมูก ดอกไม้อยู่บนจมูกเนี่ย มีดอกไม้อยู่บนจมูก เล็ก จะเล็กเลยไหม ดูก่อน เรามีรถอะไรบ้าง ก็มีรถหลายคันอยู่นี่นะ ไป loading อันนี้แล้วกันมีถนน มาลองโหมด hard กัน ดูว่าจะมีกี่คน 4 คน แล้วปัญหาคือเต็มทางด้วยนะ ไปไหนไม่ได้เลย อู้วู โห มีอันนี้ด้วย มีหลุม โดนหลุมไปหลายหลุมมาก โดนหลุมไปหลายแบบเส้นทางมากๆ โอ้ยจะมึนหัวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่า Make and Race 1มันจะแบบ มันจะเลื่อนไปข้างหน้าทำไม มันไม่เป็นเหมือน Make and Race 2 Make and Race 2 นี่คือแบบ ก็ไปข้างหน้าเหมือนกัน แต่มีการแบบกระโดด แป๊บเดียว พูด ยังไม่แป๊บอะ ถึงเฉย ว้า จึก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  6 ดาว เย้ ก็มีเสียง เพลงอยู่นี่นะนึกว่าจะไม่มีเสียแล้ว มาซื้อที่ช็อปกันดีกว่ามีอะไรบ้าง50 50มีปีก อันนี้คือแบบซื้อไม่ได้ นี่ละกันส่อง เอาไว้แบบส่องดูว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง อันนี้มันเป็ดเตะ <laughs> อ่ะ มาเจอกับเจ้าแครอทบ้าง ไม่ใช่แครอท กระต่ายกระต่าย ผ่านไปผ่านพันพันไป ไม่ นี่ เฮ้ยมีนี้ด้วยเป็นล้อเป็นขน เป็นขนของเจ้ากระต่ายที่กินแครอทแครอทแครอท แครอทไม่ใช่แครอท อ่ะ ผมรู้แล้วว่าจะวาดยังไง อึ๊บ นี่ เนาะ ก็ต้องมีอันนี้ นี่คือแครอท ตัวนี้คือตรงบนหัว นี่ นี่ นี่ปุ๊บปุ๊บ ขีด นี่ สติกเกอร์ อันนี้ออกไป ให้มันเห็นแครอท นี่ แครอท เอาไว้ด้านหลังให้หมดแล้วกัน นี่เอานั้นบ้างเอานั้นบ้างที่เราซื้อไป อยู่ไหนอยู่นี่นี่ อยู่บนนี้เถอะ ส่วนแครอท คือมัน ไม่ใช่กล้องส่องอะ เอ๊ะหรือเมื่อกี้เราซื้อผิด อ่ะเดี๋ยวรถคันนี้ก็ สร้างไว้คลิปมาเอ้ย สร้างไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ อ่ะ ออกไปก่อน โอเค เดี๋ยวใครที่ชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้ำปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย